สวัสดีครับ ยังอยู่กับช่องทศกัณฐ์รามสูรครับผม ทศกัณฐ์รามสูรวันนี้มาชมทุ่งนะครับชมทุ่ง มาหาปลาครับมาหาปลา ท้องทุ่งนาสวยงามเขียวขจี วันนี้มากับมือโปรนะครับมาโปร มาเหวี่ยงแห ได้ไปแล้วสองแต้ม ธรรมชาติสวยๆงามๆนะครับพี่น้องตามทงไฮทงหน้า แดดเปรี้ยงๆโอ้ นานๆจะได้มา สูดดมบรรยากาศสวยงามนะครับ เออ เขากำลังเหลือง นะครับจะได้เก็บเกี่ยวแล้ว สวยครับสวยๆ <coughs> ทั้งสู้ ฟ้าหน้าสู้เด่น กระดูกสันหลังของชาตินะครับต้องสนับสนุน มีสายบัวพร้อมไหม เราจะมาเหวี่ยงแหหาปลากันนะครับ วิถี ชาวไร่ชาวสวนชาวนา หลังสู่ฟ้านาสู้ดิน หาอยู่เพื่อปากเพื่อท้องนะครับ โอ้แต่มีปลาซิวอยู่นะ อ๋อ มือโปร มือโปรนะครับเนาะ แล้ว จำบอลจำบอล นี่สวยงาม เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เราก็จะมาจิกตีนแหนะครับ ถ่ายวิดีโอไปด้วยนะ อู้เหยียบหนังเนาะ คว่ำไป
ลงตีนแหดิ
ตีนแหเรียบร้อยนะครับ หาปลาพี่น้องหาปลา ยอดผักบุ้ง งาม รัก รักเป็นต้นไม้อะไรวะ ฮะ ต้นไม้เนี่ย อ๋อผักบุ้งมีรอยเก็บอยู่ โอ้เก็บหอย ไปลาบหอยพร้อมปะ
คันมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดถูกใจ กดคอมเมนต์ และกดติดตามทศกัณฐ์รามสูรนำในเด้อครับเด้อสวัสดีครับ